สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ RB Review วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับว่าที่กระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ครับ หลังจากที่รุ่นปัจจุบันอยู่ในตลาดมานานนิสสันก็เตรียมยกระดับครั้งใหญ่สำหรับนาวาร่าใหม่ที่คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบหก นี้ โดยในรอบนี้นิสสันมีการเปลี่ยนแปลงแบบจัดเต็มทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่ ในเรื่องของดีไซน์ภายนอกมีการปรับให้ดูทันสมัยและแข็งแกร่งมากขึ้น ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ดูเฉียบคมฝากระโปรงหน้าทรงกล้ามแน่นขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่แอร์ละลายล้ออัลลอยแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่ยังดุดันสไตล์รถกระบะ ส่วนภายในห้องโดยสารก็มีการอัปเกรดเหมือนกันคาดว่าจะใช้วัสดุที่ดูหรูหราขึ้น หน้าจออินโฟเทนเมนต์ที่ใหญ่ขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงที่ดีขึ้นและฟีเจอร์ความปลอดภัยแบบจัดเต็ม ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ สำหรับขุมพลังยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดแต่มีแนวโน้มว่าอาจจะมีรุ่นไฮบริดหรือแม้แต่รุ่นไฟฟ้าล้วนในอนาคต แต่ในรุ่นมาตรฐานคาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสาม ลิตรปรับจูนใหม่ให้แรงขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น รวมถึงอาจมีเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดให้เลือกในบางรุ่นช่วงล่างเองก็มีการพัฒนาเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความแข็งแรงเอาไว้ โดยเฉพาะในรุ่น สี่คูณสี่ ที่เน้นการลุยทุกสภาพถนนใครที่ชอบเอารถออกเดินทางแนวออฟโรดน่าจะถูกใจเรื่องราคายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสน บาทไปจนถึงกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือกนาวาร่า สองพันยี่สิบหก น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดรถกระบะเมืองไทย เพราะรวมเอาความแกร่งเทคโนโลยีและความสะดวกสบายไว้ด้วยกันเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับ Nissan Navara รุ่นใหม่คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ แล้วถ้ามีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม RB Review จะรีบนำมาบอกให้รู้ก่อนใครแน่นอน ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RB Review ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ